เอิงเอิงเอิงเอยมาแล้วครับว่ามาแล้วก็ส่งเสียงเจ๊แก้วละมาแต่ไกล คั่วมาใหม่ๆสดๆคั่วเสร็จเอาใส่รถแล้วลงรถเดินขาย ขายให้และเฉพาะคนซื้อถ้าเขาไม่ซื้อแสดงว่าขายแล้วไม่ได้ ก็เดินแล้วมันเรื่อยๆแม้จะเมื่อยแล้วก็หยุดไม่ได้ เมียฉันที่มันสั่งมาแล้วแถมยังบอกว่าขายไม่หมดมึงตายเฮ้ย
ก่อนที่บัณฑิตศีรษะน้อย หรือนายฉ่อย ชายวัยกลางคน ผู้หลงใหลในศิลปะพื้นบ้านของไทยอย่างเพลงฉ่อย และเลือกใช้การขับร้องเพลงฉ่อยควบคู่ไปกับการขายข้าวโพดคั่วแบบทุกวันนี้ เขาเคยมีอาชีพขับรถรับจ้างอยู่ในจังหวัดชลบุรี มีชีวิตไม่แตกต่างกับคนทำงานทั่วไป แต่ด้วยความฝันที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองและภรรยาให้ดีขึ้น เขาจึงตัดสินใจลาออกจากงานมาทำอาชีพค้าขายเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา
ไปเจอคุณลุงคนหนึ่งครับที่แกขายป๊อปคอร์นเนี่ยนะครับผมก็เลยไปขอศึกษากับท่าน ท่านก็ใจดีครับให้ความอนุเคราะห์เมตตาสอนให้ ผมก็เลยออกจากงานมาขายป๊อปคอร์นเลยครับ ไม่มันต้องปรับหาเอา ไฟแรงเลยครับ ถ้ามันเขียวมันจะแรง
แล้วมันนำมาสู่การ ประยุกต์ใช้กับการทำงานหรือมาขายของได้ไง
คืออย่างนี้ครับผมเห็นพี่ ผู้พิการตาบอดนะครับเนาะที่ขายเดินร้องเพลงตามร้านหมูย่างมั่งร้านอาหารมั่ง เอ๊ะพี่เขามีเสียงเพลงไปร้องเขาก็ได้ตังค์เนาะ แล้วเราลองฉ่อยดูไหมเลยถามภรรยานะครับ เราลองฉ่อยขายข้าวโพดดูไหม ภรรยาผมเขาบอกเธอกล้าเหรอ ผมบอกกล้าลองดูนะผมก็เลยแต่งเพลงฉ่อยตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
ไม่เปลี่ยนใหม่
ผมซื้อมาแล้วแต่ผมยังไม่ได้แปลงเลยนะก่อน
ต้องใช้เวลาการฉ่อยที่เราไปเอา
อาจารย์โย่งสิครับ
วิธีการ
อาจารย์โย่งอาจารย์นงอาจารย์พวงคุณไม่ต้องห่วงเพราะฉันเก่งและหลายขนาดฉันแอบเป็นลูกศิษย์ขอถามสักนิดฉันเก่งไหม
เราฮะแล้วไปแอบลูกศิษย์แอบเป็นลูกศิษย์นี่คือไปเรียนกับเขา
ดูซีดีเอาไง
โอ้เรียนรู้จากซีดี
ครับดูวัน40-50 รอบต่อทุกแผ่นนะ
เหรอฮะ
ครับ
แล้วมันต้องซ้อมไหมฮะกว่าจะไปขายได้เนี่ย
เพราะผมรู้จังหวะรู้ทำนองรู้ลงกลอนแล้วผมก็แต่งเองเลย
เหรอฮะ คือพูดง่ายๆที่ทำอยู่บ้านนี่เราไม่ต้องซ้อมเลย
ไม่ต้องครับไปถึงเจอหน้างานแล้วก็ฉ่อยเลย เมื่อก่อนผมหัดใหม่ๆผมขนาดขั้นละเมอเลยครับละเมอฉ่อยเลยนะ
อืม โอ้
เมียปลุก
คือดูจนติด
ครับติดจริงๆ
แสดงว่าชอบมาก
ชอบครับชอบมากเลยยิ่ง อาจารย์โยกอาจารย์นงอาจารย์พวงเล่นแต่ละมุกเนี่ยผม ขนาดผมดูแล้วผมดูกี่รอบผมก็ขำทุกรอบเลย
อืม สิ่งที่เราชอบ หรือว่าชอบดูหรือว่าเอามาร้องนี่เหตุผลสำคัญคืออะไร
เหตุผลจริงๆเลยครับ อยากช่วยครับอยากช่วยอนุรักษ์ไว้ครับเพลงฉ่อยนี่นะครับ เหมือนที่อาจารย์เขาอนุรักษ์ไว้ เราคนไทยเราก็ต้องช่วยกันสิครับอนุรักษ์เพลงฉ่อยของเราไว้ไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงขอทาน หลายๆอย่างครับมันเป็นของไทยเราครับ
ลอง ลำดับตารางชีวิตให้เราฟังหน่อยครับว่าจริงๆตารางชีวิตเริ่มตั้งแต่กี่โมงทำอะไรก่อน
อ๋อ ถ้าวันพระก็จะไวหน่อยครับวันพระก็จะประมาณตี สี่กว่าเพราะตี 5ต้องพาน้องๆทำวัด ทำวัดเช้าครับ แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนั่งกินกาแฟพอ7 โมงก็เตรียมครัวได้เลยครับ เสร็จก็ประมาณเกือบเที่ยงนะครับ
คั่วเตาร้อนๆเนี่ยนะ
ครับ7 โมง
ทำคนเดียว
คนเดียวครับ
ด้วยลีลาและความสามารถของนายฉ่อยที่ได้สร้างรอยยิ้มและความประทับใจ บางคนถึงขั้นอัดคลิปวิดีโอเผยแพร่ออกไปในสื่อสังคมออนไลน์ ทำให้เขาเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้น
มาแล้วของที่สั่งไม่ผิดหวังเลยใช่ไหม ขอบคุณน้ำใจไมตรีขอให้งวดนี้ถูกรางวัลใหญ่ แม่ค้าช่างสวยเหลือเกินถามหน่อยคุณเธอมีแฟนไหม หรือยังไม่มีหน้าตาก็ดีเอ๊ะไม่มีได้ยังไง <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะขอบคุณค่ะ
แล้วในแง่ของยอดขายนะครับ
ผมไม่ได้หวังอะไรมากครับยอดขายผม
มันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดีขึ้นไอ้ดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนครับ
จาก
จากร้อยก็มาเป็นพัน จากหลักร้อยมาเป็นหลักพันแค่หลักพันผมก็พอใจแล้ว
ก็คือยอดขายเพิ่ม
ครับ
มีคนรู้จักเขามากขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าเกิดวันหนึ่ง มีคน เทียบเชิญไปเป็นศิลปินเพื่อเป็นแสดงเป็นอาชีพหรือว่าเป็นกิจลักษณะคิดว่าจะ ผันตัวไปถึงตรงนั้นได้ไหม
เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสให้คว้าไว้ ผมก็ไม่รู้ว่าสำหรับผมมันจะได้คว้าหรือเปล่า ถ้ามีโอกาสตรงนั้นผมก็ คงจะอยากลองทำดูนะ เอิงเอ้ยมาแล้วครับรอบที่สองเชิญพี่และน้องซื้อกันได้ มาขายแล้วจนถึงที่เดลิเวอรี่น่าจะบอกให้ โปรโมชั่นมีขอบอกซื้อ2ถุงในแถม1ถุงนอกให้ ส่วนหนังยางมันไม่เกี่ยวเพราะมันยังเหนียวมันยังเคี้ยวเราไม่ได้ อย่าเผลอเราไปเคี้ยวหนังยางเดียวหนังยางมันลำไส้ตายเอชาเอชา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 น้อยแม่เอ้ย
พูดถึงในวันนี้อาจจะยังไม่ได้ถึงจุดที่เราพูดคุณว่าอาจจะเป็นโอกาสต่างๆในแง่ของความพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนะครับ
ครับ ครับ โอ้พอใจมากครับ ผมมีความสุขนะครับเวลาผมไปขายแล้วเจอลูกค้ามีเสียงหัวเราะมีเสียงยิ้ม แล้วก็มีคำชมเยอะมากครับ พอใจมากๆครับ เอิงเอ้ยชีวิตเกิดมาแล้วเป็นนายฉ่อย
แต่บนเส้นทางของคน ผมเชื่อว่ามันคงไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือว่ามีแต่รอยยิ้ม
แน่นอนแน่นอนนะครับ
มัน
ผม
มีอุปสรรคบ้างไหมครับ
อุปสรรคของคนทำงานนะครับ อุปสรรคของคนทำงานก็คือความขี้เกียจครับ ถ้าคนเราไม่มีความขี้เกียจอุปสรรคไม่มีหรอกครับ ถ้าใจคิดว่าขี้เกียจเขาไม่อยากทำอะไรแล้วครับ เพราะฉะนั้นอุปสรรคสำหรับผมคือต้องทำต้องทำต้องทำ
ตอนนี้คนเริ่มรู้จักมากขึ้นชีวิตเรา ต้องปรับตัวหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปไหมครับเพื่อให้กับสิ่งที่เข้ามา
ไม่ครับไม่ สำหรับตัวผมผมจะไม่เปลี่ยนอะไรครับผมขอเป็นตัวตนของผม อย่างที่ผมพูดเสมอว่า ไอ้ความดังไม่คงที่แต่จงทำความดีให้คงทนนะครับผมจะยึดตรงนี้ไว้ จริงๆครับ คนเรานะครับ เมื่อทำตัวอยู่บนฟ้า มันก็ไม่สามารถมองเห็นเม็ดดินที่อยู่บนพื้นได้ แต่เมื่อเราทำตัวติดดินเราสามารถมองดาวทั้งท้องฟ้าได้ครับ
นี่คือหลักคิด
หลักคิดครับ
ที่ใช้กับตัวเอง
ครับผม
เราทุกคนต่างขับเคลื่อนชีวิตด้วยเป้าหมายที่แตกต่างกัน แม้การมีเป้าหมายในชีวิตจะทำให้คนเป็นสุขมากขึ้นแต่การพยายามค้นหาเป้าหมายของชีวิตนั้นอาจเกิดขึ้นจากระดับความสุขในการใช้ชีวิตที่น้อยลง สำหรับบัณฑิตศีรษะน้อยหรือนายฉ่อยเขาเลือกที่จะมีความสุขกับชีวิตที่ได้ทำงานที่เขารักคือขายข้าวโพดคั่วควบคู่กับการร้องเพลงฉ่อยมีเป้าหมายชีวิตที่ไม่เหมือนใคร คือร้องไปขายไปจนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และนี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ของคนสู้ชีวิต ที่ไม่เพียงจะต้องขยันอดทนต่อการทำกิน แต่ยังมีความคิดสร้างสรรค์ มุ่งมั่นในสิ่งที่ตนรัก นำความสามารถในการขับร้องเพลงฉ่อย ศิลปะพื้นบ้าน มาประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพ เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนให้มาสนใจอุดหนุนสินค้า สร้างเม็ดเงินจากรายได้นำมาหล่อเลี้ยงชีวิต โดยไม่ได้ทำให้ระดับความสุขในการใช้ชีวิตของตนเองลดน้อยลง
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา